สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย มื้อนี้นงนภัสก็มีเรื่องมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะ หามีประโยชน์กับพี่น้องทั้งหลายเนาะจ้ะเนาะ เรื่องโรคแวบๆแวมๆที่เป็นอยู่นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาอยู่นี่แหละจ้ะ อัน คิดว่าเฮาฉีดวัคซีนแล้ว คิดว่ามันป้องกันได้มันป้องกันบ่ได้เนาะจ้ะเนาะแต่อันนี้ก็บ่รู้เนาะจ้ะ ว่าป้องกันได้หรือป้องกันบ่ได้อันนี้มันเกิดขึ้นกับนงนภัสเนาะจ้ะ เพราะว่า นงนภัสก็ไปฉีดยามาสองเข็ม ฉีดยาสองเข็มก็คิดว่าป้องกันได้เนาะจ้ะเนาะ แต่บ่เลยพี่น้อง เมื่อวานนงนภัสเป็นไข้ แล้วก็ไอแล้วก็เจ็บคอเนาะจ้ะเนาะนงนภัสก็คิดว่าจะตัวเองเป็นไข้แบบ ไข้หวัดไข้หวัดใหญ่แบบมันเข้าฤดูหนาวก็คิดว่ามันอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะจ้ะ ก็คิดว่าเฮาเป็นไข้ธรรมดา แต่มันบ่ใช่พี่น้อง มันบ่ใช่เลย <laughs> แต่นงนภัสก็ยังกินข้าวแซ่บยังได้กินอาหารอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าที่นงนภัสทำงานมีคนติดอยู่สามคน แล้ว ก็ทำงานอยู่นำกันกับนงนภัสแผนกเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ ติดไปสามคน แต่นงก็บ่รู้นงก็เพิ่งสิมารู้มื้อนี้ว่าเขาติดเป็นหยังเขาคือบ่มาเฮ็ดงาน เพื่อนอยู่นำกันก็เลยว่าเขาติด เขาเลยบ่ได้มาเฮ็ดงาน บังเอิญนงก็เป็นไข้มื้อวานเนาะจ้ะ บัดนี้หัวหน้าก็เลยมามาบอกว่าให้ตรวจเบิ่งเด้อ พอดีอยู่บ้านนงมีแนวตรวจเนาะจ้ะ พ่อใหญ่ก็เลยตรวจให้นงจ้ะ ของนง เห็นบ่จ้ะ ขึ้นสองขีดพี่น้อง อันนี้ของพ่อใหญ่ขึ้นขีดเดียว พ่อใหญ่ขึ้นขีดเดียว พ่อใหญ่บ่ติดพี่น้อง นงติด นงอาจจะติดกับหมู่อยู่ที่ที่ทำงานเนาะ พอหมู่ที่ทำงานติด ก็มาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะ ถึงเฮาสิฉีดวัคซีน ก็บ่ได้ป้องกันอิหยังเลยจ้ะติดคือเก่า โรคอันเนี้ยเนาะจ้ะเนาะ ก็ให้พี่น้องป้องปาย ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะเด้อ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้น้องนภัสแหน่เด้อจ้ะเนาะ ว่าเบิ่งมื้ออื่นบริษัทเขาสิ ตรวจอีกครั้งพี่น้อง อันนี้น้องนภัสตรวจอยู่บ้านเนาะจ้ะขึ้นสองขีด มื้ออื่นบริษัทสิ ตรวจทุกทุกพนักงานทุกคนจ้ะ เบิ่งว่าน้องจะ ติดหรือบ่ติดแต่ตรวจอยู่บ้านติดพ่อใหญ่บอกว่าขึ้นสองขีดติด แต่รอเบิ่งมื้ออื่นว่าบริษัทเขาสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ว่าถ้าน้องติด เขาสิให้น้องหยุดงาน หรือว่าให้หยุดก็เบิ่ง ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ คิดว่า ฉีดวัคซีนแล้วป้องกันบ่ได้ คิดว่าเองเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าน้องก็ฉีดไปสองเข็มแล้วก็ป้องกันอีหยังบ่ได้ บทเขาสิติดเขาก็ติดเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะให้ดูแลสุขภาพ แบบเวลาไปใส่มาใส่เฮาก็ใส่แมสเนาะจ้ะเนาะ อันนี้น้องนภัสก็เจ็บคอนะ แต่พอใหญ่ซื้อ ซ่าแบบแก้ไอเนาะจ้ะ แล้วน้องนภัสก็กินยา ยาแก้แพ้อากาศแล้วก็ยาฟ้าทะลายโจรเอามาจากบ้านจ้ะ ก็ยาพารามาจากบ้านแล้วก็ซ่า ซ่าอัน ซ่านี่มันเป็นของทางยุโรปเนาะจ้ะไม่ได้แก้ไอแก้เสมหะ จ้ะ ก็ลองกินซอยกันไปเนาะจ้ะเนาะ กับมื้ออื่นถ้าบริษัทเขาว่าจังใดเดี๋ยวน้องนภัสจะมาอัปเดต ที่น้องเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ให้เบิ่งฟังเนาะจ้ะว่า มันนี่เป็นแบบใด ที่ว่าเฮาติดนี่มันนี่เป็นแบบใดอาการนี่เป็นแบบใด พอน้องนภัสบ่คิดบ่ฝันว่าจะเป็นกับน้องเองเนาะจ้ะพอดีมาเกิดขึ้นกับน้องเองน้องก็เว้าได้ ว่ามันเป็นแบบใดเนาะจ้ะ การอยู่การกินก็ยังรับรสชาติได้อยู่คือเก่าเนาะจ้ะได้กินรับรสชาติได้จ้ะ แต่ยังว่าท่านเป็นหนักคิดว่า เพิ่งสิเริ่มต้นเนาะจ้ะ ก็ให้พี่น้องปองปายดูแลสุขภาพด้วยจ้ะเด้อ ก็ให้สุขภาพแข็งแรงเวลาเป็นแล้วมันก็ต้อง ลำบากรักษาเนาะจ้ะเนาะ ต้องหยุดการหยุดงานอีกบ่ได้เหตุการณ์เหตุงาน คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะจ้าเดี๋ยวถ้าเป็นจังใดน้องนภัสจะมาอัปเดตให้ฟังตอนต่อไปเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกท่านที่มาส่งกำลังใจให้น้องนภัสเนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจน้องนภัสเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย